ดูก่อนนะคะเห็นน้ำรับอาสาแล้วก็พี่หมวย
ไม่มี
นะคะ
ติด อดกินเลย
ไม่ไปกินตลาดอ่ะ
โอ้โหวันนี้ไม่มี
มานะคะมาตุ้งกันต่อนะคะ
ตลาดต้องรุ่ง6 โมง
หุงข้าวไว้ก่อนดิต้มยำขาหมูไหม มันจะทำอร่อยหรือเปล่าแค่นั้นเอง มานะคะสะสมตุงให้พ่อนึกกันค่ะเราจะไม่ให้เขานะคะจนฝ่าจะครบวันงานเนี่ยแม่ใหม่จะตุ้งไปเรื่อยแหละตุ้งจนฝ่าจะถึงวันงานเลยสวัสดีคุณบุญธรรมจ้า
โอ้
ยอดนี้ทุกคนเป็นคนตั้งมานะคะโปรเจกต์นี้คุณลักกี้เป็นคนตั้งขึ้นมาทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณแม่อ้อยด้วยนะคะแม่ของกฤษดาห้าแดงจุ๊บแจงขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าสะสมให้พ่อนึกนะคะแม่ใหม่จะไม่ให้เขาจนกว่าจะถึงงานไหว้ครูค่ะ มานะคะดูว่าได้เท่าไหร่ ต่อแล้วแต่ละวันสมมุติวันนี้ให้ครบวันนี้ลงไลฟ์พรุ่งนี้จะมาแจ้งแล้วได้เท่าไหร่ ดูดิว่าพลังรักพ่อจะได้เท่าไหร่30แดงแล้วค่ะใช่ไหม5 10 15 20 21 22เดี๋ยวก่อนนะคะ30แดงค่ะ หมายถึงทั้งหมดเลยเหรอคะ ตอนนี้5 6 7 8 18 19 20ใช่30แล้วใช่30แล้วค่ะ ช่วยกันนับนะคะมาเร็วมาไล งานไว้ครูพ่อมานะคะแม่ให้แน่นอนแม่ไม่ใช่คนขี้โกงค่ะ แต่ถ้าพูดไม่พอกูไม่ให้ <laughs> มาค่ะมาค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะคนละนิดละหน่อยจ้ามาจ้ามาจ้า สะสมไปเรื่อยๆนะคะจนถึงวันไหว้ครูดูว่าจะได้เท่าไหร่ปรบมือ <laughs> ไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อนะคะมาเร็วมาเร็วหาให้พ่อนึกค่ะ
สรุปเอาไง
เอาอะไร หุงข้าวก่อนสะสมให้พ่อนึกกันค่ะทุกคนจ้าจ้ามาเลยจ้าคนละแดงสองแดงนะคะอันนี้เป็นแฟนคลับเราตั้งหัวข้อขึ้นมาไม่ใช่แม่ใหม่นะคะนภา หนูตุ้งสองแดงค่าขาวหมูหนึ่ง <laughs> อะไรนะอ๋อค่าขาวหมูหนึ่งให้พ่อหนึ่งโอเค ขอบคุณนภาจ้า แม้ทำมาทำกับข้าวกินอีกนะจะเก่งกันใหญ่แล้วนะ ไปค่ะไปค่ะสะสมตุ้งกันเลยอีกหนึ่งแดงขอบคุณนภานะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันกับพ่อค่ะทุกวันทุกวันนะคะคนละนิดละหน่อยแป๊บค่ะแม่โอเคนภามาเร็วมาเร็ว ขอบคุณคุณแม่เหนือแม่อ้อยนะคะขอบคุณที่ให้มา10 ใบ มานะจ๊ะมานะจ๊ะ มาเร็วมาเร็วช่วยกันจ้ะยังไงก็เป็นพ่อนะคะเขาก็มีความสำคัญยังไงก็พ่อแม่กฤษดาฝากด้วยนะคะรักลูกก็ฝากพ่อรักพ่อด้วยนะคะขอบคุณพี่แวววิภาค่ะบวกหนึ่งแดงขอบคุณนะคะอย่าว่าแม่ใหม่ขี้ขอนะคะอันนี้เป็นแฟนคลับเราเป็นคนตั้งหัวข้อมาให้แม่ใหม่หาพ่อหาตุงให้พ่อนะคะมาลัยรักพ่อนึก <laughs> มารายงานไม่คุยพ่อนึก3 2แดงใช่ใช่ใช่อ่ะนับไปเลยค่ะคุณนับไปเลยดูที่วันนี้เราจะได้เท่าไหร่ขอบคุณมากนะคะพี่แวววิภาอย่าพี่แวววิภาจะบอกว่าหมายเอาอีกแล้วเองหาตู้อีกแล้วเนี่ยบอกว่าหยุดแล้วไงอันนี้ไม่หาให้พ่อนะคะนะจ๊ะพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะเพราะว่า แฟนคลับเราเป็นคน เริ่มเปิดหัวข้ออันนี้มานะจ๊ะ500กว่าคนที่ดูอยู่ค่ะมาค่ะให้พ่อนะคะเพราะว่าจะให้เขาหาเองก็หาไม่ค่อยได้หรอกเขาก็พูดไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วแล้วคนดูน้อยของพ่อนะคะไม่เหมือนแม่ขอบคุณคุณบุญธรรมหนึ่งแดงค่ะไปค่ะเรา